คลิปที่แล้วค่ะพูดถึงว่า Google Ads มีอะไรบ้าง สอง อย่างไปแล้วนะคะ ก็คือ Google แคมเปญ Search กับตัว จี ดี เอ็น ค่ะ ในคลิปนี้มาเพิ่มเติมนะคะบริการของ Google เพิ่มเติมอีก สอง อย่างให้ค่ะ อย่างแรกนะคะก็จะเป็นตัววิดีโอแคมเปญค่ะวิดีโอแคมเปญนะคะแน่นอนนะคะคุณก็ต้องมีวิดีโอเพื่อเอาไปโฆษณาค่ะ และคุณสามารถที่จะโฆษณาผ่านทาง YouTube ก็ได้ หรือว่าภายนอก YouTube ก็ได้นะคะ แต่ขอแนะนำว่าในช่วงแรกนะคะ ก็อาจจะโฆษณาเฉพาะ YouTube ก่อนค่ะ ส่วนอีกอันนึงนะคะ บริการ Shopping Ad ค่ะ ตัว Shopping Ad ใครเคยเห็นบ้างคะเวลา search นะคะ จะเป็นแบบนี้นะคะ ข้อดีของ Shopping Ad เนี่ยก็คือลูกค้าเขาก็จะเห็นทั้งรูปแล้วก็ราคามาพร้อมกันเลยนะคะ จะเห็นแบบนี้เลย เพราะฉะนั้นมันดึงดูดใจมากค่ะ ถ้าสมมติได้โฆษณาแล้วนะคะ ก็มีโอกาสที่ลูกค้าจะเห็นและคลิกสั่งซื้อค่ะ คุณชอบบริการของ Google Ads แบบไหน แล้วก็ลองทำกันแล้วแบบไหนบ้าง ก็พิมพ์คอมเมนต์มาบอกเบสได้นะคะ